สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือเยียวยานะครับสำหรับลูกค้ากรุงศรีออโต้นะครับผมระยะที่สองนะครับหลายคนนะครับถามเข้ามาเยอะนะครับว่ามันจะช่วยเหลือเป็นมาตรการที่ให้กับลูกค้าจริงหรือเปล่านะครับแล้ววิธีการลงทะเบียนนะครับจะทำยังไงนะครับกรุงศรีออโต้นะครับ สามารถพักหนี้ได้สูงสุด หก เดือนนะครับผมมาตรการช่วยเหลือระยะที่สองของลูกค้ากรุงศรีนะครับคือจะเป็นการเพิ่มเติมนะครับจากระยะที่หนึ่งนะครับโดยในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับเป็นมาตรการที่ให้ความช่วยเหลือ ผ่อนนะครับลดค่าผ่อนชำระนะครับของงวดรถนะครับสูงสุดนะครับสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดหรือพักชำระเงินต้นนะครับผม พักชำระค่างวดนะครับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยย้ำนะครับพักชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับสูงสุด สาม เดือนนะครับผมทั้งนี้นะครับคุณสมบัติของลูกค้านะครับก็ต้องเป็นลูกค้าที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆนะครับจากกรุงศรีออโต้นะครับที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือนะครับก็สามารถที่จะมายื่น ขอความช่วยเหลือมาตรการช่วยเหลือระยะที่สองของกรุงศรีออโต้ได้นะครับลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้ก่อนวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมไม่เป็นสินเชื่อที่ค้างเกิน เก้าสิบ วันนะครับหมายความว่าท่านจะต้องไม่ค้างชำระเงินภายภายในสามเดือนนะครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี้ย ท่านถ้าคนไหนไม่เข้าข่ายนะครับก็สามารถยื่นที่จะขอความช่วยเหลือเป็นมาตรการ ลด ค่างวด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือพักชำระงวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยได้นะครับผมสามารถทำได้เลยนะครับที่สาขาหรือ หรือนะครับทำผ่านออนไลน์ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับท่านก็สามารถเข้าไปกดนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับผมง่ายๆเลยนะครับรายละเอียดก็มีไม่มากนะครับนี่คือหน้าตาของข้อมูลที่เราต้องกรอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับกดลิงก์ข้างล่างแล้วก็ก็เข้าไปสู่ระบบเหมือนกันนะครับผมจะ ทำให้ดูนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะใช่ไหมครับ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวได้เลยครับ เป็นข้อมูลแรกนะครับ จะเป็นข้อมูลชื่อ ชื่อของ ของเราเองนะครับ ของเจ้าของรถ นามสกุลของเจ้าของรถนะครับ ก็บัตรประชาชนนะครับผม แล้วก็เลขทะเบียนรถนะครับผม แล้วก็เลือกว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะครับ ทะเบียนรถออกที่ไหนนะครับผม แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผม แล้วก็เลือกว่า เราจะ เป็นรถยนต์หรือรถมอไซค์นะครับผม แล้วก็จะพัก สาม เดือนหรือ หก เดือนนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลว่าเราได้รับผลกระทบ จากไวรัสโควิดยังไง อธิบายไปเลยนะครับว่าได้รับไวรัส เอ่อ ได้รับผลกระทบนะครับว่าค้าขายไม่ได้ รายได้น้อยก็พูดไปได้เลยนะครับ บอกรายละเอียดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กด ฉันไม่ใช่โรบอทนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มสีเหลืองๆนี้มาก็กดยืนยันได้เลย แค่นี้ครับ แค่นี้เลย แบบฟอร์มตรงนี้ก็จะถูกส่งไปที่กรุงศรีออโต้ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบ เสร็จแล้วก็จะโทรหาเราแจ้งเราผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือโทรหาเรานะครับ ส่วนใครที่รอนานหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ โทรเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เขาได้ที่ call center เขาได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือพักหนี้ของกรุงศรีออโต้นะครับ สำหรับใครที่ใช้บริการกรุงศรีออโต้อยู่ก็ลองไปดูนะครับ ไปลองไปส่งคำสั่งดูผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับผม ถ้ามีข้อมูลคืบหน้าเราจะนำมาเสนอใหม่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ